มือใหม่เปิดพอร์ตเลือกโบรกเกอร์ที่ไหนดีนะคะ ก็นำมาแบ่งปันนะคะ วิธีการเลือกโบรกเกอร์นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเลือกโบรกเกอร์เรามารู้จักความหมายของโบรกเกอร์กันสักนิดค่ะโบรกเกอร์นี่หมายถึงนะคะ บริษัทหลักทรัพย์นั่นเองที่ได้รับใบอนุญาตนะคะ ให้มีหน้าที่ซื้อขายหลักทรัพย์ให้กับนักลงทุนนั่นเอง และโบรกเกอร์ต้องเป็นสมาชิกของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ จึงจะสามารถส่งคำสั่งซื้อสั่งคำสั่งขายไปที่ตลาดหลักทรัพย์ได้นะคะนะ บทบาทหน้าที่ของโบรกเกอร์คืออะไรเรานะมารู้จักกันนะคะนะหน้าที่แรกของโบรกเกอร์นั่นก็คือหน้าที่ในการนะส่งคำสั่งซื้อส่งคำสั่งขายนะคะให้กับ นักลงทุนนั่นเองนะคะนะจนถึงขั้นในการชำระเงินเสร็จและส่งหลักทรัพย์ให้นักลงทุนนั่นเองหน้าที่แรกนะคะ หน้าที่ที่ 2 ก็คือหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบนะคะ และบริการให้กับนักลงทุนที่เกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะคะ ส่วนหน้าที่ที่ 3 ก็คือนะคะดูแลนักลงทุนในเรื่องของปัญหาต่างๆนะคะแก้ปัญหาให้นักลงทุนรวมถึงการนะมีบทวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนเกี่ยวกับหุ้นนะคะนะนั่นคือหน้าที่หลักๆนะคะของนะคะโบรกเกอร์นั่นเอง ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกโบรกเกอร์ค่ะ เพราะเขาจะต้องมาทำหน้าที่แทนเรานั่นเอง และเคล็ดลับวิธีการเลือกโบรกเกอร์นะคะนะหัวใจสำคัญค่ะนะข้อแรกมีความมั่นคงนั่นเอง เพราะเขาเกี่ยวข้องกับเงินของเราที่เราจะต้องไปลงทุน ฉะนั้นโบรกเกอร์ต้องมีความมั่นคงเรื่องการเงินค่ะนะข้อที่2นะคะนะ โบรกเกอร์จะต้องนะมีความน่าเชื่อถือและถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ค่าธรรมเนียมค่ะ ค่าธรรมเนียมของโบรกเกอร์ต้อง ไม่แพงนั่นเองนะคะ หรือจะบอกว่าถูกก็ได้ค่ะนะหรือราคาที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 4 นะไม่มีขั้นต่ำยิ่งดีค่ะนะสำหรับมือใหม่นะคะเรานะคะให้เลือกไม่มีขั้นต่ำไว้ค่ะนะส่วนข้อที่ 5 นะคะโบรกเกอร์นะคะต้องมีสไตล์ไลฟ์สไตล์ที่เหมาะสมกับเรานั่นเอง อย่างเช่นเราเป็นนักลงทุนออนไลน์นะคะโบรกเกอร์ก็ต้องเหมาะสมกับเรานั่นเองก็มีการให้บริการออนไลน์ต่างๆ ทันสมัยนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 6 นะคะโบรกเกอร์จะต้องมีบทวิเคราะห์นะคะนะให้กับเรานั่นเองนะมีหุ้นตัวไหนเพื่อเป็นแนวทางให้เราได้นำมาประกอบในการวิเคราะห์และตัดสินใจลงทุนนั่นเองก็นำโบรกเกอร์นะคะนะ ประมาณ 10 อันดับนะคะที่เป็นที่นิยมนะคะและก็มีค่าธรรมเนียมที่แตกต่างกันนะคะ เป็นทางเลือกให้ทุกท่านได้ศึกษานะคะ นะอันดับที่ 1 นะคะ บริษัทนะคะหลักทรัพย์นะคะ บัวหลวงนั่นเองนะคะ มีค่าธรรมเนียมนะคะ 0.150% นั่นเองนะคะ ไม่มีขั้นต่ำค่ะ ส่วนบริษัทที่ 2 นะคะ บริษัทหลักทรัพย์กสิกรนะคะ อัตราค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.157% มีขั้นต่ำ 50 บาทต่อวันนะคะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์นะอันดับต่อไปนะคะ บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ มีค่าธรรมเนียม 0.15% นะคะ มีขั้นต่ำ 50 บาทนะคะ ต่อวันนะคะ บริษัทต่อไปเป็นบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะคะ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.15% นะคะ มีขั้นต่ำ 50 บาทต่อวันนะคะ บริษัทต่อไปเป็นบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยนะคะนะ มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่นะคะ บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้นะคะนะมีค่าธรรมเนียม 0.157%ไม่มีขั้นต่ำค่ะ บริษัทต่อไปเป็นบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ ค่าธรรมเนียม 0.15%ไม่มีขั้นต่ำนะคะ บริษัทหลักทรัพย์แท็กโก้นะคะ ค่าธรรมเนียม 0.157%ไม่มีขั้นต่ำค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ CGS นะ CGS CIMB นะคะ มีค่าธรรมเนียม 0.157%ไม่มีขั้นต่ำนะคะนะ บริษัทต่อไปเป็นบริษัทหลักทรัพย์นะคะ เมแบงก์ กิมเอ็งนะคะเมแบงก์กิมอิงนั่นเองนะคะ มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.150%นะ มีขั้นต่ำ 50 บาทนั่นเองนะ บริษัทหลักทรัพย์แอน แลนด์แอนด์เฮาส์นะคะ มีค่าธรรมเนียม 0.157%นะคะ มีขั้นต่ำ 30 บาทนะคะ บริษัทหลักทรัพย์ KGI นะคะ มีค่าธรรมเนียม 0.157%ขั้นต่ำ 50 บาทต่อวันนะคะ และบริษัทหลักทรัพย์ โนมูระนะคะ พัฒนสินนะคะ มีค่าธรรมเนียม 0.15%นะคะ มีขั้นต่ำ 50 บาทนะคะนะ ที่เหลือที่จะพูดต่อไปนี้นะคะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะนะ แต่ค่าธรรมเนียมอาจจะไม่เหมือนกันก็คือ บริษัทหลักทรัพย์นะหยวนต้านั่นเองมีค่าธรรมเนียม 0.157%ไม่มีขั้นต่ำ บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะคะ มีค่าธรรมเนียม 0.157 นะเปอร์เซ็นต์ไม่มีขั้นต่ำ บริษัทหลักทรัพย์ฟินินเซียนะคะนะมีค่าธรรมเนียม 0.15%ไม่มีขั้นต่ำ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสมีค่าธรรมเนียม 0.15%ไม่มีขั้นต่ำนะคะ บริษัทหลักทรัพย์ GMIZCOM นะคะนะมีค่าธรรมเนียมนะ 0.065%ไม่มีขั้นต่ำนะคะ และบริษัทหลักทรัพย์นะ SBI นะคะมีค่าธรรมเนียม 0.075%ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ถ้าเราดูทั้งหมดนะคะ เราจะเห็นว่ามีทั้งค่าธรรมเนียมที่อัตรานะคะสูงสุดนะคะ ค่าธรรมเนียมอัตราสูงสุดจะอยู่ที่ 0.157%นะคะ และต่ำสุดนะคะก็อยู่ที่ 0.065% นั่นเองนะคะนะมีทั้งขั้นต่ำและไม่มีขั้นต่ำนะคะ อยู่ที่เราจะเลือกเลยค่ะนะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เราจะเลือกนะคะว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ ถ้าเราเทรดบ่อยๆ เทรดเยอะๆนะคะ ก็เน้นไม่มีขั้นต่ำน่าจะเหมาะที่สุดนะคะนะแต่ถ้าเราเทรดในยอดที่สูงอยู่แล้วมันอาจจะ cover ขั้นต่ำอยู่แล้วนะคะนะฉะนั้นมันอยู่ที่สไตล์การเทรดของเราเป็นหลักนะคะ นี่คือนะคะโบรกเกอร์และค่าธรรมเนียมที่ดิฉันนำมาแบ่งปันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะนะ